ครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Dimn กันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Line Point ว่า Line Point ใช้ทำอะไรและหาได้จากไหนนะครับ Line Point เออลืมบอกไป Line Point อยู่ในช่องอื่นๆ นี่ Line Point อ่าการหา Line Point หาได้จากช่องสะสมนะครับ มันก็จะหาได้จากไอ้พวกนี้ครับ อย่างเช่นบางอันก็ให้ไปดูคลิป บางอันก็ให้เพิ่มเพื่อน ให้ซื้อสติกเกอร์ ให้ลองใช้แอป แต่พวกซื้อสติกเกอร์ใช้แอปเนี่ย จะได้เยอะหน่อย โอเคครับ อ่า การใช้หลักๆเลย แลกได้เป็น coin Line Line coin เอ้ย Line coin แล้วอย่างอื่นเนี่ย มันจะมาเป็นช่วงๆ อย่างช่วงนี้ก็ Auntie Anne's แลกรถอะไรก็ได้ มูลค่า สามสิบสอง บาท โอเค อัตราการแลกเปลี่ยนเป็น Line coin ก็อย่างนี้เลย เท่านี้เลย ผมว่าดีนะ ไอ้ Line point เนี่ย ผมเก็บมาเดือนเดียวมั้ง เกือบเกือบเดือนด้วยแหละ เจ็ดสิบเจ็ด point ละ ประมาณร้อย coin คุณไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยนะ ได้ร้อย coin โอ้โห เยอะจริง ร้อยกว่า coin ด้วยแหละ เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด ร้อยกว่า coin อะครับ โอเค สำหรับวันนี้ไม่มีอะไร บ๊ายบายครับ